เข็มทอง 5/0 นะคะ แล้วก็เป็นไหม4พลาย ถักโซ่ 45 นะคะ เมื่อครบ 45 หลักนะคะ ก็เพิ่มโซ่อีก2 แล้วก็ถักพอคอลงในหลักที่4นะคะ นับย้อนลงมา 1 2 3 4 เสร็จแล้วฝั่งนี้ค่ะ ถัก ไปอีก 18 หลักนะคะ ฝั่งนี้ถ้ารวมโซ่แล้วจะได้ทั้งหมด 20 หลักนะคะ ถักไป เนี่ยค่ะ ฝั่งเนี้ยจะได้ทั้งหมด 20 หลักรวมโซ่ 2 ที่เราเริ่มต้นไว้นะคะ เสร็จแล้วให้เราถักพอคอ 2 ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ จำนวน 5 ชุดนะคะ 1 ชุด 2 ชุด 3 ชุด 4 ชุด 5 ชุดนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลืออีกฝั่งหนึ่งก็ถักหลักต่อหลักไปจนจบนะคะ เราก็จะถักหลักต่อหลักไปเรื่อยๆนะคะ ชิ้นนี้ก็ จะใหญ่กว่าแบบแรกนะคะ เวลาใช้ก็คือ เราจะใช้เข็มกลัดกลัดแล้วก็ ติดไว้ที่แขนซ้ายของเรานะคะ เวลาที่ เราต้องใส่ ชุดทำงานหรือว่า เสื้อดำยังหาไม่ได้นะคะ ก็สามารถกลัดไว้ได้ เดี๋ยวถักเสร็จแล้วมาดูวิธี เย็บติดนะคะ ในหลักสุดท้ายเราก็จะทำการล็อกหลัก แล้วก็จะเหลือไหมฝั่งนี้ไว้ยาวนะคะ เพราะว่า จะต้องนำไป เย็บติดนะคะ เย็บขาสองข้างติดกัน เราจะนำสองข้างแบบนี้นะคะ มาไขว้กันเสร็จแล้วก็ วิธีเย็บจะเหมือนอันเล็กนะคะ ก็ จะแทงไหม ขึ้นมาจนได้ จุดที่เราจะเย็บติดนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดเย็บก็สามารถนำปืนกาว มาติดได้เลยนะคะ หรือว่า ถ้าไม่ถนัดที่จะถักก็ซื้อริบบิ้นมานะคะ แล้วก็ <coughs> ตัดให้ได้ขนาดนะคะ แล้วก็ นำมาติดเข็มกลัดนะคะ เพื่อ จะใส่ ติดแขนของเรานะคะ แขนเสื้อของเรา ชิ้นนี้หนิงใช้ไหม เบบี้ซิลถักนะคะ สีพราย ความสูงจะอยู่ที่ 9 เซนนะคะ